ตอนนี้เราอยู่วัดศรีอุทุมพรนะครับ เป็นวัดหลวงหลวงพ่อ หลวงพ่อจ้อยหรือเปล่า วัดศรีอุทุมพร ตอนนี้ก็เป็นแบบโบสถ์เข้ามา โอ้ ยอดเลย ตอนนี้
ขอลุงโจไปขอสัน
นี่เรากำลังจะนมัสการครับ อ้าวไปทำบุญครับน้องอิด อืม อ่า อืม อันนี้ก็เป็นภายในวัดนะครับ ตอนน้องอิดมาตอนนู้นไม่ได้เข้ามานะเนี่ย
ตามตรงนู้นครับ
มัน
ตอนนี้น้องอิด
มันมันต้องพูดแบบไหนอ่ะ
ตอนไป พูดแบบไหนถามคุณแม่ดิครับ ต้องต้องพูดอะไรบ้าง
แม่คะ มันต้องพูดแบบไหนอ่ะ
อ่า แล้วโมตัสสะเด็กล่ะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธศรีอุทุมพรปฏิมากร
ครับ
วางสวยๆ
ไปวางเนี่ย อืม น้องอีไปวางเนี่ยลูก
อ่าน้องอิดก็วาง
อืม
วาง
อืมวางเลย
ลูกอ่าถูกต้องเก่งมาก
โอ้
เดี๋ยวเกิด
อืม
ทำไมคะ
เออ อันนี้ก็คือในโบสถ์ที่เป็นรูป รูป รูปลิง รูปรูปหนุมานหรืออะไรสักอย่างข้างในสวยนะครับ ก็คือสีสวยนะเนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือในโบสถ์ใช่ไหมครับ ก็คือเรา
ใต้ใต้ใต้คือโบสถ์ใช่ไหมคะตรงนี้เขาเรียกโบสถ์ใช่ไหมคะ
น้องเอ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชั้นสองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไปครับ
ชั้นสองแล้วก็ชั้นสาม
ไป ไปเลย
ชั้นเราจะได้ไปขึ้นชั้นสามใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ชั้นสามแล้ว
กำลังดูว่าจะมีอะไรนะครับ โอ้ สวยไหม
ว้าว
อ่า น้องเอ อันนี้เราอยู่บนหลังคาใช่ไหมครับ น้องเอครับ
ใช่
เราอยู่บนหลังคาใช่ไหม
อันนี้หลังคา
หัน หัน หันมาหน่อย เราอยู่ชั้นสองแล้วเนี่ย ตรงนี้
พระหมี
ตรงตรงนี้คืออะไรครับ
พระ
พระองค์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ขอถ่ายรูปกับพระหน่อยได้ไหม
ไหน
แล้วทำไม
สวยไหมล่ะ
ไม่ไม่เขาบอกว่าถ่ายรูปได้อะ
เขาบอกให้ถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปได้ครับ
แต่จับไม่ได้เหรอ
จับไม่ได้
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวมันมันลอก เดี๋ยวมันเปื้อนแล้วมันลอก
เดี๋ยว
อย่าจับนะ อย่าจับนะเออ อืม
ฝาประตูตูเข้าได้หมดเลยเหรอ
เราได้หมดเลย
แต่ ตอนนี้ทางออกใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้ทางเข้าเหรอ
ใช่ครับเอาเข้าไปเลย
อ้าว จิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับลูก น้องอีกครับ
สอง
อยู่ที่พระประธานองค์ใหญ่ใช่ไหม ชั้นสอง
สี่
นี่นะครับ ก็สวยงามมากนะครับ
สิบเจ็ดสิบแปด
นี่ครับ อือหือ
เก้า
สวยงามนะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
แล้วน้องอิดก็ไหว้
ห้า
ถึง ยี่สิบสี่ ครั้งแล้วเหรอ เกินละ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามสิบ เราไป
อันนี้ก็สวยดีนะครับ ทางขึ้น คือโบสถ์ของหลวงพ่อจ้อยเหรอ
โอ้
อ๋อ อยู่ข้างใน หลวงพ่อจ้อยอยู่ข้างในนะครับ
แสนหนึ่งเลยอ่ะ
นี่เรา
แต่ไม่แสนหนึ่งเลยแสนหนึ่งเลย
อยู่ข้างในนะ อ่า เรากำลังจะเข้าไปนะครับ ไป น้องอิดไปไปไหว้กัน
ไปน้องอิดไปไหว้ลูก ไหว้เสร็จแล้วจะไปเซ็นทรัลแล้วจะไปไหม
มันถ้าเป็นลังกาเหรอ
ครับ
ไปเซ็นทรัลนครสวรรค์ลูกไม่ใช่พระรามเก้า
ไป ขึ้นมา
ไปขึ้นไปเลยลูก หนูทำอะไรกันอยู่ลูก
ขี่แมว เมียวเมียว
เดินหายไปเย็บเย็บเย็บ
ลูกอิด เอามาเลย ถ่ายวิดีโอ
คุณแม่คุณแม่ถ่ายว่ามาเดี๋ยวถ่าย
ไม่เป็นไร
น้าเอ๋ ปีแรกเลยน้องตูนมาเที่ยวค่ะ
คล้ายๆแต่หนูไม่
เขาเดินเดินเดินขึ้นไปดิ มาเร็ว มาเดินขึ้นมาบนสะพานเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมให้ใหม่ไหมเอาใหม่นะ เอาใหม่ตั้งรอบหนึ่งเหมือนหมุนไม่แรง ไปแล้วครับผมมาแล้วครับจังหวะนี้เสื้อไหมเสื้อไหมเสื้อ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 ไปไปเดินเลยไป โอ้ยยังไม่เข้าฮะ นิดเดียว
ตอนนี้เป็นเวทีใหญ่ใช่ไหมครับโอ้เวทีใหญ่สวยนะเนี่ย นี่นะ เวอันนี้เป็นเป็นเวทีใหญ่ของเขาแล้วเนี่ย
เขาเพิ่มจาก
อยู่ตรงข้ามกับพาสารเลยครับเนี่ย
ไหว้แล้วนะ
อันนี้ครับพาสารนู่น
เอ๊ะเอ๊ะเอาเข้ามาดิ
นี่ครับแล้วก็อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นนี่อ๋อไฟไฟไฟที่เราที่เราเห็นเมื่อคืนไงคุณแม่ ไฟเนี้ยแหละ ที่ที่ศาลเจ้านี้แหละ นี่นะครับศาลเจ้านี้นะครับโอ้เราซูมไปไกลมากเลยนะ ศาลเจ้าอาราอาจำไม่ได้อ่ะที่ศาลเจ้าที่เราไปไหว้บ่อยๆอ่ะ เจ้าเจ้าแม่ทับทิมโหสวยครับเป็นแสงสีนะ โอ้คุณแม่นี่ วันนี้เราอยู่ดีเราก็จะพัดจะผูมาในเมืองใช่ไหม
ใช่จริงๆเราจะมาเดินเซ็นทรัล
เออ
แต่ว่า
เราไม่เคยมาหรอกครับ
เฮ้ยมันมีการแสดงนะพี่ คุณย่าไอ้คุณยายดิ
อ่าส่งไว้ให้ยายตู่กับตาอั้นตูนนะคะน้องตูนพาตาอั้นยายตู่เร็วแต่น้องตูนพาเที่ยว น้องตูนพาเที่ยวโอเคบ๊ายบาย
ลูกอีหันมา เอ๊ะครับ
ไม่ดีว่ะ
สวยจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธีรประวัตินครสวรรค์ครับ
แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะทีมผู้บริหารนะคะได้ขึ้นถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงนะคะ เนี่ยนะคะบึงบรเพชรก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไป
โอ้อันนี้ก็คือเป็นเป็นข้างในนิทรรศการนะครับ
หยอดได้เลยฮะปออากงมาปอห่อพับแก้เพลงทางสวด
นิทรรศการสวยงามมากเลย
นะทุกท่านนะเข้ามาสู่ลานบุญลานกุศลของเราแล้ว อย่าลืมมานมัสการพระเทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
อ๋อ
วันนี้เป็นวันตรุษจีน เป็นวันปีใหม่ของคนจีนนะทุกท่าน